ก็คือศูนย์กลางของตึก ซี เอ็น เอ็น นะซึ่งเป็นสถานที่ศูนย์กลางของ ซี เอ็น เอ็น ที่ยิงภาพไปทั่วโลก ปัจจุบันนี้อยู่ในเมืองแอตแลนตา นะที่แอตแลนตาเนี่ยมีทั้งศูนย์กลางของโคคาโคล่า ซี เอ็น เอ็น แล้วก็เดลต้าส สถานีการบิน บริษัทยักษ์ใหญ่ นะที่ในนะที่ในอดีตปี หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ย สามารถจะจัดโอลิมปิกได้ก็เพราะว่าโค้กเป็นสปอนเซอร์ อันนี้นี่เป็นศูนย์ใหญ่ของ ซี เอ็น เอ็น นะดูทั่วไปก็ตรงนี้ก็สามารถฉลาดมากก็จัดให้มันเป็น แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็มีร้านอาหารมา โชว์ไม่นักไม่ไม่นึกว่า ตึกใหญ่ขนาดนี้เนี่ยข้างล่างจะกลายเป็น ห้างสรรพสินค้าเล็กๆจริงๆไม่ห้างสรรพสินค้าน่าจะเป็น food court มากกว่านะ เป็นห้าง มีของที่ระลึกมี ร้านอาหารสารพัดชนิด มีทั้งจีนทั้งสารพัดแบบนะ คนก็ชอบมาเที่ยวเพราะว่ามีที่ดึงดูดให้กินมีซาเวสมี สลัด มี ของที่ระลึก souvenir มากมาย